สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาชม แบตเตอรี่ GS ครับไฮบริด รุ่น EX 135 L แบตเตอรี่อายุไม่ถึง 2 ปีนะครับ ตามที่เจ้าของเขาบอกมา รถจอดนานครับ ไฟหมดตูด ไฟหมดเกลี้ยงครับ เหลือ 3 โวลต์ ใช้เครื่องมือวัด หรือว่าเครื่องวิเคราะห์แบตก็ ไม่ขึ้นครับ มือทดสอบแบต ใช้มัลติมิเตอร์วัดค่าแรงดันเอา ประมาณ 3 โวลต์ครับ จะมาดูกันว่า เครื่องฟื้นฟูสภาพ นะครับ สามารถฟื้นฟูสภาพแบตเตอรี่ตรงนี้ให้มีไฟขึ้นมาได้ไหม และสามารถนำไปใช้งานได้หรือเปล่าครับ เรามาติดตามกัน มี 11 โวลต์ครับผ่านไป 20 นาทีครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ตอนนี้ก็ จะเริ่มมีอาการ ตอบสนองขึ้นมาแล้วนะครับมีปฏิกิริยาเคมีขึ้นมา ก็จะมาดูกันว่าจะได้ค่ากำลังไฟสักเท่าไหร่ครับหลังจาก ฟื้นฟูสภาพแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นภาพภายในแบตเตอรี่ครับ เห็นความแตกต่างกันอยู่สีแต่ก่อนจะเป็นออกสีขาวตรงนี้ก็จะไปออกเป็นสีดำๆครับนี่บางชุด บางช่วงครับ ก็จะเห็นแผ่น ตะกั่วนะครับ มีความสดใสขึ้นมาความสะอาด ความเงางาม จากที่เป็น สีขาวๆก็กลายเป็นสีดำของสีตะกั่ว ซึ่งเป็น ความสามารถของเครื่องฟื้นฟูนะครับถ้าเครื่องชาร์จก็ ไม่มีทางครับ ชาร์จไม่เข้าครับแล้วก็ จะเป็นแบตที่เสียไปเลยนะครับ นี้มาผ่านเข้าเครื่องฟื้นฟูก็สามารถ ชาร์จ แรงดันไฟได้ถึง 12.6 นะครับตัวนี้ก็ค่ากำลังสตาร์ทก็ที่ 250 CCA
ใช้ได้เลย นะครับ 16 แอมป์นี่ก็ตกประมาณสัก 27-28 แอมป์นะครับ ถ้าลงในแบตเตอรี่ถ้าวัด ด้วยเครื่องมือวัดทางไฟฟ้านะครับ ด้วยแอมมิเตอร์นะครับ ผ่านได้ต่อผ่านแอมมิเตอร์ เท่าที่เคยวัดก่อนหน้านู้นก็กระแสที่ ต่ำกว่านี้อยู่ครับ ก็เปอร์เซ็นต์มันอยู่ตกประมาณ 70 คูณไปอีกนะครับ บวกไปอีก 70% 80% ของกระแสที่โชว์หน้าจอ นี่ก็เอามาให้ชมกันนะครับ คร่าวๆประมาณนี้เราติดตามผลว่าจะมีค่ากำลังสตาร์ทเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้มีอยู่แล้ว 215 นะครับ ค่ากำลังสตาร์ทที่ 12.66 นะครับ ก็จะมาเดินเครื่องต่ออีกเพื่อ ที่จะสามารถทำให้ค่ากำลังสตาร์ทเพิ่มขึ้น มาอีกนะครับ จะดูว่าจะได้เต็มที่สักเท่าไหร่ เครื่องก็เดินต่อเนื่อง 10 ชั่วโมง สบายๆครับ หรือยาวกว่านั้นก็ได้นะครับสำหรับเครื่อง รุ่นนี้นะครับที่ทาง D.I.Y Maintenance Re-Life Battery ได้ผลิต ขึ้นใช้เองครับเครื่องนี้ ก็ช่วยกด ไลค์กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดการติดตาม คลิป ต่อไปครับ มีอยู่หลาย คลิปด้วยกันนะครับ ก็จะสร้างขึ้นมาเรื่อยๆในหลายด้าน ด้านงานคอมพิวเตอร์ ด้านงาน DIY ด้านงานฟื้นฟูสภาพแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ด้านงาน Maintenance ซ่อมบำรุงต่างๆเกี่ยวกับเครื่องจักรกล เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ